ข้าพเจ้าจะหนุนใจท่านนะคะเรื่อง ห่างไกลจากใจที่หยิ่งจองหอง นะสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งข้อห้า คนที่เห่อเหิม และใจที่จองหอง ข้าพระองค์จะไม่ยอมทนด้วย พระเจ้าเคยจัดการกับเรา เรื่องของคำว่าหยิ่งจองหองไหม เมื่อหลายปีมาแล้วพระเจ้าทรงมุ่งความสนใจของข้าพเจ้าไปที่ หนังสือของแอนดรูว์ มอเล่ ในเรื่องของความถ่อมใจ นะคะมันช่างยากจริงๆที่ ข้าพเจ้าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ เพราะข้าพเจ้ามีใจหยิ่งจองหอง ถึงแม้ว่าตัวข้าพเจ้าเอง จะมีการทรงเรียก มีของประทานในการพูดในการสื่อสาร และก็มีศักยภาพมากมายจริงๆแต่ข้าพเจ้าก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความเย่อหยิ่ง แล้วคนที่มีความหยิ่ง ก็จะไม่ยอมรับด้วยว่า พวกเขามีปัญหา ในเรื่องของความหยิ่ง หลายคนไม่รู้ตัว มีหลายคนที่เต็มไปด้วยความสามารถ ศักยภาพ แต่ถ้าพวกเขา ไม่มีหัวใจที่ถูกต้องแล้วล่ะก็ มันไม่มีวัน ที่พวกเขาจะสามารถพัฒนาศักยภาพเหล่านั้นได้ จำไว้ว่า ศักยภาพของเรานั้น เป็นสิ่งที่ เป็นไปได้ ไม่ใช่แค่ น่าจะเป็นไปได้ เมื่อพระเจ้าทรงเริ่มต้นใช้เรา พระเจ้าก็จะทรงเริ่ม กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราด้วยนะคะ เพราะพระเจ้า ต้องการสนับสนุนเรา ให้ก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นไปอีก พระเจ้าจะสำแดงให้เราเห็นถึง ท่าทีของเรา และมีภาวะของหัวใจอะไรบ้าง ที่เราจะต้องเปลี่ยน ข้าพเจ้านั้นมีคำเทศนาชุดหนึ่งที่ชื่อว่า ความหยิ่งและความถ่อมใจ แน่นอน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครซื้อ คำสอนนี้เลย เพราะว่าพวกเขากลัวว่า ถ้าซื้อแล้ว คนอื่นจะมองพวกเขายังไง คนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะคิดว่า เขามีปัญหาเรื่องความหยิ่งหรือเปล่า คุณเอง สามารถบอกได้แค่ไหนว่า คุณมีปัญหาเรื่องความหยิ่ง ขอให้คุณลองพิจารณาตัวเองดู ถ้าคุณ ออกความเห็นไปซะทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละ คุณมีความหยิ่งแล้ว อะไรก็ตามคุณต้องแบบ ออกความเห็นไปซะทุกเรื่องนั่นแหละค่ะ คุณเริ่ม มีความหยิ่งแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตัดสิน คุณก็หยิ่ง ถ้าคุณเป็น คนที่คนอื่นแก้ไขไม่ได้ คุณก็หยิ่ง ถ้าคุณกบฏ ต่อต้าน สิทธิอำนาจ ถ้าคุณเอาความดีเข้าหาตัวเอง ถ้าคุณพูดถึง แต่ตัวเองตลอดเวลา นั่นแหละ คุณมีปัญหาเรื่องความหยิ่ง มันหนักหนาสาหัสจริงๆกับการที่จะยอมให้พระเจ้าเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าชีวิต ที่จะต้องทำ สำหรับคนที่จะเป็น คนที่นำคนอื่นได้ แล้วทำพันธกิจรับใช้ มันเป็นเรื่องที่แปลกแต่ก็น่าสนใจจริงๆนะคะที่ คนส่วนใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะนำคนอื่น มักจะมาพร้อมกับ วิญญาณของความหยิ่งเสมอ พวกเขาก็แค่เชื่อว่าตัวเองถูกต้องเสมอก็เท่านั้น ก็จริงอยู่ ถ้าหากเราทำอะไรที่สำคัญสำคัญ มันก็ต้องมีความมั่นใจใช่ไหมคะแต่มันก็จำเป็นจริงๆนะคะที่เราจะต้องมีท่าทีของความถ่อมใจด้วย โดยสำนึกว่า มันไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราจะถูกต้องเสมอ และเราจะต้องยินดี รับการแก้ไข ถ้าเราไม่รักษาระดับของความถ่อมใจเอาไว้ เราก็กำลังเอาตนเองขึ้นหน้า เพื่อจะเจอกับความยากลำบากค่ะ เราเห็นภาพนี้ได้อย่างชัดเจนในชีวิตของกษัตริย์เฮเซคียา ซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์เดิม ใน สองพงศาวดารบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบสามนะคะ ให้ความหยิ่งอยู่ภายใต้การควบคุม พระคัมภีร์ตอนนี้บอกไว้ว่า ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงช่วยเฮเซคียา และชาวเยรูซาเล็มจากพระหัตถ์ และจากมือของศัตรูทั้งสิ้นของพระองค์ และพระองค์ทรงนำเขาทั้งหลายอยู่ทุกด้าน และคนเป็นอันมาก นำของกำนัล ถวายพระเจ้ามายังเยรูซาเล็ม และสิ่งประเสริฐต่างๆมาถวายเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ พระองค์จึงทรงเป็นที่ยกย่องในสายตาของประชาชาติทั้งปวงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเจ้านั้นทรงตอบคำอธิษฐานของกษัตริย์เฮเซคียา และผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ ด้วยการช่วยกู้กษัตริย์เฮเซคียาและยูดาห์จากศัตรูทั้งสิ้น ผลก็คือ เฮเซคียานั้นได้รับการยกย่องในสายตาของผู้คนทั้งปวง พระเจ้าไม่ได้ทรงต่อต้านในเรื่องนี้ ถ้าหากเราเป็น ผู้นำผู้คนก็จะมองดูที่เราใช่ไหมคะ ให้การยกย่องให้ให้เกียรติเราเมื่อเราโดดเด่น พวกเขาจะปฏิบัติต่อเราด้วยความเคารพ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือเลวร้ายอะไร แต่ว่า มันก็มีอันตราย ที่แฝงอยู่ด้วย จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราเห็นได้ว่าการเลื่อมใสของประชาชน กับการที่ผู้นำชื่นชมกับสิ่งเหล่านี้ สามารถ ทำให้หัวใจ ของคนคนนั้น มีความหยิ่งขึ้นมาได้เช่นกัน ถ้าหากเราไม่ควบคุมมันไว้ เหมือนกับที่มันเกิดขึ้นกับ กษัตริย์เฮเซคียา ดูนะคะ สองพงศาวดารบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ครั้งนั้นเฮเซคียาทรงประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์ และพระองค์ทูลอธิษฐานต่อพระเจ้า และพระเจ้าทรงตอบและประทานหมายสำคัญอย่างหนึ่งให้แก่กษัตริย์เฮเซคียา แต่ เฮเซคียาไม่ได้ตอบสนองต่อพระคุณนั้นเพราะ หัวใจของพระองค์พยองขึ้น เพราะฉะนั้นพระพิโรธจึงมาเหนือกษัตริย์ยูดาห์และเยรูซาเล็ม แต่เฮเซคียา ทรงอ่อนน้อมถ่อมพระทัยที่กำเริบนั้นลง ทั้งพระองค์ และชาวเยรูซาเล็ม พระพิโรธของพระเจ้าจึงไม่ได้มาเหนือเขาทั้งหลายในรัชกาลของเฮเซคียา พี่น้องคะ เฮเซคียามีใจที่หยิ่งพยองขึ้นมา และด้วยความพยองของพระองค์นี้เอง ทำให้พระองค์ป่วย และเกือบจะต้องตาย แต่เมื่อ พระองค์ทรงถ่อมตัวลงและกลับใจจากสิ่งเหล่านั้น แล้วทรงทำให้ถูกต้องต่อพระเจ้า ผลที่ได้รับต่อมาก็คือ เฮเซคียาทรงมีราชทรัพย์และมีเกียรติใหญ่ยิ่ง และพระองค์ทรงสร้างคลังไว้สำหรับพระองค์เพื่อเก็บเงินเก็บทองคำเพชรนิลจินดาเครื่องเทศโล่และสำหรับเครื่องใช้ดีๆทุกชนิด ทั้งช้างสำหรับข้าวสำหรับเหล้าองุ่น และน้ำมันที่ผลิตมา และโรงเก็บสัตว์เลี้ยงทุกชนิด และคอกแกะ พระองค์ทรงจัดหัวเมืองเพื่อพระองค์ด้วย ทั้งฝูงแพะฝูงแกะและฝูงวัวเป็นอันมาก เพราะพระเจ้าทรงประทานทรัพย์สินให้พระองค์มากยิ่ง เฮเซคียาองค์นี้เองทรงปิดทางน้ำออกตอนบนของน้ำพุกิโฮนเสีย แล้ว นำไปให้ไหลลงไปทางทิศตะวันตกของนครดาวิด และเฮเซกียาทรงจำเริญในพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ฉะนั้น ในเรื่องทูตที่เจ้านายเมืองบาบิโลนใช้ให้มาถามถึงหมายสำคัญซึ่งได้เกิดขึ้นในแผ่นดินพระเจ้าก็ทรงปล่อยพระองค์ตามอำเภอใจเพื่อจะทดลองพระองค์ และเพื่อจะทราบพระดำริทั้งสิ้นในหัวใจของพระองค์ ในสองพงศาวดารบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มันน่าสนใจค่ะพี่น้องที่ว่า พอเฮเซกียาหันกลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าก็เริ่ม กลับมาให้เกียรติยกย่องและอวยพรเขาอีก นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่แท้ กับใครก็ตาม ที่ทุ่มเททั้งหมด ทั้งหัวใจให้กับพระเจ้า ไม่ช้าไม่นานการพันธกิจรับใช้ของพวกเขา ก็จะขยาย และมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นค่ะ ผู้คน ก็จะเริ่มมองเห็น ก็จะเริ่มจับตามองดูพวกเขา แต่ถ้าพวกเขาเริ่มมีความหยิ่งพยองขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ หนึ่งในสองสิ่ง ก็จะต้องเกิดขึ้น พระเจ้าจะต้องจัดการ เกี่ยวกับความหยิ่งของพวกเขาเหมือนกับกษัตริย์เฮเซคียาค่ะ ถ้าพวกเขากลับใจ และกลับมาสู่การถ่อมใจแล้วพระเจ้าก็จะยังอวยพระพรพวกเขาในวิธีที่แสนอัศจรรย์ แต่ ถ้าพวกเขาปฏิเสธจะทำอย่างนั้น พวกเขาก็จะสูญเสียพระพรของพระเจ้าแม้กระทั่งตำแหน่ง ที่ได้รับเกียรติจากพระองค์เช่นกันค่ะ นี่เป็นประเด็นหลัก ไม่มีใคร ที่กำลังทำอะไรที่สำคัญสำคัญเพื่อพระเจ้าแล้วจะไม่ถูกโจมตี หรือถูกทดลองโดยวิญญาณของความหยิ่งนะคะ จำไว้เลยนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ไม่มีใครที่จะมีหัวใจที่ถูกต้องเสมอไปได้ แบบตลอดเวลา แต่มันจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะเพื่อจะรักษาใจที่ถูกต้องเอาไว้ เราจะต้องทำอย่างนั้นตลอดเวลาค่ะข้าพเจ้าและอาจารย์คมเอกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกวิญญาณหนึ่งค่ะที่มีอำนาจมากที่สุดที่เราจะต้องปกป้องหัวใจของเราไว้ก็คือ วิญญาณที่เห็นว่าตัวเองถูกต้องและชอบธรรมค่ะ ซึ่งนั่นเป็นเป็นมันเป็นรากเหง้าของความหยิ่งเลยค่ะ เราต้องเข้าใจนะคะว่า ศัตรูคือซาตาน มันใช้ทุกโอกาสเพื่อจะจู่โจมในด้านที่เป็นความไม่ถูกต้องในใจของเรา เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราจะต้องกลับใจต่อพระเจ้าทันทีนะคะ ถ้าคุณและข้าพเจ้าอยากจะยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในวันนี้และสามารถพูดได้ในวันหนึ่งได้เหมือนอย่างที่ พระเจ้าพระเยซูตรัสในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสี่ว่า ถ้าพระองค์ได้ถวายเกียรติ แด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว เราจะต้องใส่ใจค่ะที่จะรักษาใจที่ต้องเอาไว้ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยเอ็ดข้อห้าบอกเราว่า พระเจ้าไม่สามารถและไม่อดทนต่อ ใครก็ตามที่มีใจหยิ่งผยองและจองหองค่ะ หวังว่าถ้อยคำของข้าพเจ้าคืนนี้ จะเตือนทั้งหัวใจของข้าพเจ้าเองและหัวใจของพี่น้องทุกท่านในห้องนี้นะคะ รักษาใจของท่านพระพรจะอยู่กับท่านตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพร พูดถึงเรื่องการแทรกแซงที่อัศจรรย์กันค่ะ ข้าพเจ้ารักวิธีที่พระเจ้าทรงบรรยายถึงพระองค์เอง ก็คือ ทรงเสาะหาไปทั่วโลก ด้วยสายตาที่มองเห็นทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เสาะหาทุกคนในโลก ที่จงรักภักดีต่อพระลักษณะของพระเจ้า ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก เพียงเพื่อพระองค์จะสำแดงไฟแห่งฤทธิ์เดชของพระองค์แก่พวกเขา ความจริงก็คือ พระเจ้าทรงมีภาระ นะวาระวาระที่จะทำอย่างนั้น มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดปรานมากที่สุดอย่างที่สุดนะคะในสองพงศาวดารบทที่สิบหกข้อเก้า พระองค์ช่างเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์อันลึกมากๆพระเจ้าไม่เคยจนปัญญา ไม่เคยอับจนหนทางหรือขาดวิธีที่จะปรากฏพระองค์ในสถานการณ์ที่น่ากลัวและดูสิ้นหวังเพียงใด เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงปราดเปรื่อง ในการสร้างสรรค์ พระองค์ทรงมีหลายล้านวิธี เป็นอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยก็โอ้มากเหลือล้านวิธีนะคะที่จะสำแดงไฟแห่งฤทธิ์เดชของพระองค์ให้ปรากฏ ซึ่งเป็นในแบบที่เราไม่เคยได้ยินหรือคิดถึงมาก่อน ดังนั้น ทำไมเราไม่ฉลาดขึ้นและให้โอกาสแก่พระเจ้ามากขึ้น ที่จะอวดพระองค์เองเล่า ผู้เชื่อชาว ออโตมิ ในหมู่บ้านซานนิโคลัสแห่งหุบเขาเมลคริสทอลจะทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่าพวกเขาได้ละทิ้งศาสนาดั้งเดิมของชาวออโตมิ แล้วก็กลับใจมาเป็นคริสเตียน พวกเขาจึงต้องเผชิญกับการข่มเหงที่หนักข้อขึ้นทุกที ชาวบ้านคนอื่นๆบังคับให้พวกเขาออกจากหมู่บ้าน เหล่าผู้เชื่อจึงไปปักหลักอยู่บนเนินเขาอีกด้านหนึ่งที่มันแบบว่าแห้งแล้งนะคะ ที่ซึ่งไม่มีใครอยากจะอยู่ วันหนึ่งพวกคริสเตียนก็ได้ยินเรื่องถึงแผนร้าย ที่จะทำในคืนนั้น เพื่อจะฆ่าล้างบางพวกเขา ผู้เชื่อผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่ที่นั่นนานที่สุดได้ออกไปทุกหมู่บ้าน ได้วิงวอนให้คนนั้นอธิษฐานขอความช่วยเหลือ แล้วก็วางใจในพระเจ้าเธอพูดว่า อย่ากลัว พระเจ้าไม่ตาย บางคนไม่กล้าออกมาในที่กลางแจ้งบนยอดเนินเขาเพราะว่า กลัวจะถูกลูกปืน จากการดักซุ่มยิง แต่ผู้เชื่อที่สั่นเทาเหล่านี้ ก็ค่อยๆมารวมตัวกัน พวกเขาได้วิงวอนด้วยความเชื่อที่ง่ายๆก็คือขอการปกป้องจากพระเจ้า และเพื่อพระองค์จะสำแดงพระสิริของพระองค์ และด้วยความเชื่อของพวกเขา ก็กลับไปที่กระท่อม แล้วก็นอน วันต่อมานะคะบนถนน อิชมิคิวเอ็น คนรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆจ้องคริสเตียนแล้วก็เริ่มกระซิบกระซาบกัน แล้วเรื่องก็ค่อยๆปรากฏขึ้นว่า ผู้ชาย หลายร้อยคน ซึ่งตั้งใจจะมาสังหารหมู่คริสเตียน พวกเขานั้นมีทั้งระเบิด แล้วก็อาวุธครบมือ ได้มารวมตัวกันตรงเต็นท์ ตรงตีนเขาเมื่อคืนวันก่อน แล้วเมื่อได้รับสัญญาณแล้ว ชายหนุ่มเหล่านี้ก็เริ่มบ่ายหน้าไปในทางที่ผู้เชื่อเหล่านั้นอาศัยอยู่ แล้วซึ่งทันใดนั้นค่ะ พระเจ้าก็ทรงเปิดไฟ ไฟแห่งฤทธิ์เดชของพระองค์ พวกเขาเห็นทั้งยอดเขาทั้งเนินนั้นน่ะ เต็มไปด้วยไฟ ที่สว่างจ้า โดยเห็นคริสตจักรเล็กๆของพวกเขาอย่างเต็มตาด้วยความตกใจ มีทหารมากมายล้อมอยู่บนยอดเนินนั้นด้วย และทหารเหล่านั้นก็ถือปืนค่ะ แล้วก็พร้อมจะยิงสวนกลับมา แล้วก็มีเสียงแตรดังขึ้น ฝูงชนที่โกรธ รายงานในวันต่อมาว่า พวกเขาขึ้นเนินไปไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถ ฝ่าด่านผู้คุ้มกันไปได้ คริสเตียนทุกคนจึงรอดตายในคืนวันนั้น แล้วพวกเขาก็รู้ว่า พระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอัศจรรย์ ได้ทรงเห็นพวกเขา เมื่อพวกเขานั้นแสวงหาพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงมองหาคนที่จะทรงสามารถอวด พระสิริ แห่งไฟแห่งฤทธิ์เดชของพระองค์ ในยามที่มีความจำเป็นมากที่สุดค่ะ พวกเขาได้พิสูจน์ถึงพระสัญญาอันทรงฤทธิ์ ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่เจ็ด ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ตั้งค่าย ล้อมบรรดา ผู้ที่เกรงกลัวพระองค์ และช่วยเขาทั้งหลายให้รอด พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นความจริงค่ะ พวกเขาได้พิสูจน์แล้ว ที่จุดนั้น ดูเหมือนว่าคริสเตียนชาวออโตมิ กลุ่มเล็กๆอาจจะดับสูญไปในคืนเดียว แต่เวลานี้พี่น้องคะ มีคริสเตียนประมาณ ห้าพัน คนเลยค่ะ ห้าพัน คน กระจายอยู่ตามคริสตจักรในหมู่บ้านถึงห้าสิบสี่แห่ง ซึ่งมีพันธสัญญาใหม่แปลแล้วและพิมพ์ในภาษาของพวกเขาเองผ่านองค์กรที่มีการแปลพระคัมภีร์นะคะวิคลิฟ พระเยซูตรัสว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาไม่ได้ค่ะในมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปด เราจะต้องประทับใจในพระองค์ผู้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้เสมอ และเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ที่ท้าทายพวกเขา นะคะวันนี้ พระสัญญาของพระเจ้าก็จะเป็นชีวิตของเราค่ะ ในยามวิกฤตท่านคิดถึงใครคะ หวังว่าท่านจะมีประสบการณ์ในการวิงวอนในการร้องขอนะคะแล้วก็จะเห็นหมายสำคัญและการแสดงที่พระเจ้านั้นเข้ามาแทรกแซงค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะใจเรื่อง นะคะ มีแต่แผนการของพระเจ้า นะคะ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทรงทำในการฟื้นฟูก็คือ ทิ้งแผนงานของเรา ที่เรากำหนดเอาไว้เป็นอย่างดิบอย่างดีนะคะจัดเรียบร้อยแล้วก็ควบคุมมันเอาไว้ เพื่อจะทำให้เราเห็นว่า เมื่อพระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่างนั้นมันเป็นยังไง เชื่อข้าพเจ้ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง อุปสรรคใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ได้รับคำตอบเมื่ออธิษฐานขอการฟื้นฟู คือว่า เราไม่ได้ให้เวลาจริงๆกับพระเจ้า เราไม่ได้ให้เวลากับพระองค์ที่จะทรงทำงาน เราอธิษฐานให้พระวิญญาณของพระเจ้าทรงแทรกแซงด้วยฤทธิ์เดช แต่เรากลับไม่ต้องการให้พระองค์ทำอะไร หลังบ่ายโมงของวันอาทิตย์ หรือว่า หลังสามทุ่มเป็นต้นไปคริสตจักรหลายแห่งมีการนมัสการรอบเย็นวันอาทิตย์ ในการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลึกและคงอยู่เนิ่นนานทุกครั้งที่ข้าพเจ้าได้ร่วมนั้น ข้าพเจ้าเคยร่วมในบางครั้งที่เยี่ยมมาก มันเกิดขึ้นโดยที่ นาฬิกาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย มันเกิดขึ้นโดยที่นาฬิกานั้นไม่ใช่ปัจจัยควบคุมเวลาเสมอไป สำหรับผู้ซึ่งมีความรับผิดชอบที่เข้าใจได้ อย่าง ศิริบาลของพี่เลี้ยงของคริสตจักร หรือว่า อาจจะเป็น ผู้นำในห้องที่เป็นแบบพี่เลี้ยงเด็กในห้องเด็กอ่อน ของคริสตจักร เราสามารถปล่อยให้คนในที่ประชุมซึ่งเขามีความจำเป็นจริงๆในการไปดูแลลูกๆของเขา ด้วยวิธีนี้ คนของพระเจ้าที่เหลือ ก็จะไม่พลาดโอกาส ที่จะได้รับการสถิตที่สำแดงออกของพระเจ้าอย่างเข้มข้นที่สุด ตามที่พระเจ้าทรงต้องการแล้วก็ตามเวลาของพระองค์ กำลังบอกว่าบางครั้งก็สำหรับบางคนที่เขาต้องกลับไปทำหน้าที่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขา อยู่นะคะแต่ว่าการทรงสถิตของพระเจ้านั้นสามารถเคลื่อนไปได้ นะ พระสัญญาที่ดีที่สุดเลิศที่สุดข้อหนึ่งของพระวจนะพระเจ้า มุ่งไปยังคนเหล่านั้น ที่จะเรียนวินัยการรอคอยพระองค์ค่ะ อิสยาห์บทที่หกสิบสี่ข้อที่สี่ ตั้งแต่เก่าก่อน ไม่มีผู้ใดได้ยินหรือทราบด้วยหูหรือตาได้ที่จะเห็นพระองค์ นอกเหนือจากพระองค์ผู้ทรงกระทำเพื่อบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ค่ะ คริสเตียนและคริสตจักร จำนวนมากมาย รู้จักสิ่งนี้แค่เล็กน้อย เรื่องน่าตื่นเต้นที่สุด ซึ่งควบคู่ไปกับ การนำคนมาเชื่อพระเยซู คือประสบการณ์ กับการทรงสถิตที่สำแดงออกมาของพระเจ้า แต่หลายครั้งนะคะพระเจ้าทรงยับยั้ง การอัศจรรย์นั้นเอาไว้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราเนี่ยไม่มีความอยาก ไม่มีความทะเยอทะยานในฝ่ายวิญญาณ นะคะ ดังนั้นหลายครั้งเราไม่ได้มีความถ่อมพอหรือความอดทนพอที่จะรอคอยองค์ผู้สูงสุดค่ะเราก็เลยไม่ได้เห็นการอัศจรรย์ เราไม่จำเป็นจะต้องบังคับพระเจ้า ให้ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ แต่ เราจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับวิธีการของพระวิญญาณตามพระคัมภีร์ ซึ่งนั่น จะต้องอาศัยการปรับตัว ที่บางครั้งก็ มีความเจ็บปวดมากแต่ก็จะเป็นมากโดยพระเจ้าผู้ทรงเป็นนัก กายภาพบำบัด เราปรารถนามากเพียงไร ที่ไฟแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้าจะเผาอยู่ในประเทศอยู่ในเมือง หรือที่คริสตจักรของเราหรือสถานที่ซึ่งผู้คนพบปะกัน ข้าพเจ้าบอก คุณได้แบบฟันธงเลยว่าการแค่เทศนาอย่างเดียวไม่พอ ไม่ว่านั่นจะเต็มไปด้วยความจริงและฤทธิ์เดชมากเพียงไร ในหนังสือนะคะ เรื่อง ฟินนี่ ยังมีชีวิตต่อไป ของเรมอน เอ็ดมันได้เล่าถึงคำสอนอัน ร้อนรน ของฟินนี่ที่กล่าวถึงความจำเป็นอย่างที่สุดของการอธิษฐานวิงวอน ที่ทุ่มเทเพื่อการแทรกแซงของพระเจ้า การอธิษฐานเป็นข้อคล้องที่สำคัญ ในสายโซ่ที่นำไปสู่การฟื้นฟูมากเท่าๆกับความจริงค่ะ บางคนได้ใช้ความจริงต่อคนที่ไม่เชื่ออย่างร้อนรน แต่เน้นการอธิษฐานน้อยมาก พวกเขาเทศนาพูดคุยแล้วก็แจกใบปลิวด้วยความกระตือรือร้นอย่างมาก แล้วก็มานั่งสงสัยว่า ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ หรือประสบความสำเร็จแบบน้อยมาก เหตุผลก็คือ พวกเขาลืมใช้สื่ออีกด้านหนึ่งค่ะ คือ การอธิษฐาน การอธิษฐานที่เกิดผล พวกเขามองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่า ความจริงด้วยตัวของมันเอง จะไม่มีวันเกิดผลหากปราศจากฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระเจ้านะคะ และพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อจะตอบคำอธิษฐานที่ร้อนรน บางครั้งปรากฏว่า คนที่ใช้ความจริงมากที่สุด กลับไม่ได้ใช้การอธิษฐานมากที่สุด สิ่งนี้น่าเสียดายอย่างมาก เพราะถ้าหากพวกเขาหรือคนอื่นๆไม่มีวิญญาณแห่งการอธิษฐาน ความจริงนั้นก็จะไม่ทำอะไรลงไปในตัวของมันเอง นอกจากจะทำให้คนที่ไม่เชื่อจิตใจแข็งกระด้างมากขึ้น ในวันแห่งการพิพากษา คงจะพบว่า มันไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นโดยความจริงนั้นหรอก แม้จะใช้ความร้อนรนก็ตาม เว้นแต่ว่า มี วิญญาณแห่งการอธิษฐานที่เชื่อมกับการเสนอความจริงนั้นค่ะ พระเจ้าได้ทรงหล่อหลอมประวัติศาสตร์ให้เกี่ยวข้องกับคริสตจักร และพระองค์ก็ทรงคาดหวังคริสตจักรให้หล่อหลอมประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆนั้น การอธิษฐานเพื่อการฟื้นฟูทุกครั้ง ควรจะเริ่มต้นด้วยจุดด้วยจิตใจที่มีภาระต่อคริสตจักรของพระคริสต์ในทุกประเทศค่ะ ลำพังสภาพปัจจุบันของคริสตจักร ก็ควรจะเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราอธิษฐานอย่างสุดชีวิต ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจแล้วก็เศร้าใจที่พบว่า มี คริสเตียนบางกลุ่มเชื่อจริงๆว่า กลุ่มอื่นๆไม่ใช่พระกายพระคริสต์คริสตจักรบางกลุ่ม ต้องอดทนต่อกลุ่มอื่น แล้วทำให้การร่วมนมัสการหรือร่วมงานกันเต็มไปด้วยความอึดอัด การค้นพบที่น่าใจหายที่สุดก็คือว่า ยิ่งเราใกล้ชิดหลายคณะ เราก็จะพบว่า แต่ละกลุ่มนั้น ต่างก็มั่นใจว่า พวกเขามีความจริงทุกอย่าง ข้าพเจ้ามั่นใจว่า ไม่มีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่มีความจริงแบบครบถ้วนทุกอย่าง ซึ่งก็เพราะว่าไม่มีกลุ่มใดหรือคนใดถ่อมใจพอที่จะรับมือได้นั่นเอง พี่น้องคะ พระเจ้าทรงให้เป็นแบบนั้น ด้วยพระปัญญาของพระองค์ โดยทรงหวังว่า เราทุกๆคนนะคะ จะมีความถ่อม ที่จะเห็นความจำเป็นของการเรียนรู้จากกันและกันค่ะ ความเป็นจริงนี้ก็คือว่า ยิ่งพระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เรามากขึ้น ถึงพระลักษณะและวิธีการของพระองค์ เราก็จะยิ่งรู้ว่า จริงๆแล้วนะเรารู้น้อยมาก และยังไม่รู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ข้าพเจ้าชอบเนื้อร้องในหนังสือนมัสการ ของคณะแบปติสต์ ซึ่งสรุปทุกข้อของเพลงนั้นที่ข้าพเจ้าเคยร้องว่า ยังมีชีวิตและความจริงมากกว่านี้ ที่จะพุ่งขึ้นจากวจนะของพระเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าอาเมน พี่น้องคะ เรามักจะต้องอาศัย การข่มเหงที่จะจับอย่างรุนแรง เพื่อทุกคนจะตระหนักว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการกันและกันค่ะ ยิ่งมีการข่มเหงมาก ทำให้เรารู้ว่าเราต้องการกันและกันอย่างรุนแรงมากเพียงใด ที่ซึ่งความถ่อมใจอย่างแท้จริงจะทำให้เราเห็นว่า เราต้องการกันและกัน เราต้องการแรงสนับสนุนและการหนุนใจกันรวมทั้งเรียนรู้จากกันและกันด้วยเสรีภาพมากเพียงไรแต่บ่อยครั้งนะคะ เราอะ ต้องยอมรับนะคะว่าเราเป็นที่เย้ยหยันในโลกใบนี้ก็เพราะความไม่รักกันเพราะความแตกแยกและเพราะความน่าซื่อใจคดอย่างไร้กาจของเรานั่นเอง พี่น้องวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็หวังใจว่า ค่ำคืนวันนี้พระเจ้าจะมาตรัสกับเราทุกคนรวมทั้งตัวข้าพเจ้าด้วยนะคะเราไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุด ไม่ได้เป็น อะไรที่แบบเพอร์เฟกต์สุดนะคะแต่เรายังต้องการส่วนหนึ่งในพระวรกาย ในกันและกันนะคะก็หวังใจว่าพระเจ้าจะมาตรัสกับเราในค่ำคืนวันนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดี